ยอดแล้วครับได้ 9.9 MB อะจาก 1 เมกเองอะโอ้โห ถือช้าอืด lag เล่นเกมกระตุกเล่นเว็บกระตุกดูวิดีโอกระตุก หรือใครไม่พบปัญหาอะไรแต่อยากได้ความเร็วเน็ตที่เร็วกว่าโปรเน็ตที่เราสมัครไว้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับ ว่าผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชันอะไรในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แอปตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเด็ดมากนะครับ3เด็ดเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเด็ดอะไรบ้างนะครับ เข้า Play Store มานะแล้วก็พิมพ์ A B C นะครับ VPN เป็นแอป VPN นะฮะแต่มันทำให้ เน็ตของเราเนี่ยเร็วแรงทะลุโปรได้ยังไงเหมือนที่ผมทำให้ดูต้นคลิปเดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะแล้วกดติดตั้งไปก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะมีเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ที่มันพิเศษของแอปตัวนี้ก็คือ เขาแยกเซิร์ฟตามเครือข่ายมือถือที่เราใช้งานครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟของ ais dtac หรือ True นะฮะ แล้วก็แยกตามโปรเน็ตที่เราสมัครอยู่ แล้วยัง มีแยกประเภทการใช้งานอีกว่าเป็นโปรเป็นแบบเซิร์ฟสำหรับเหมาะสำหรับดูวิดีโอ YouTube หรือว่าเอาไว้สำหรับเล่นเกม หรือไว้ใช้งานทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเลยนะครับ ขั้นแรกก่อนเลยเนี่ย เดี๋ยวเพื่อ จะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะครับก็คือ นี่นะครับ อัปเดตโปรไฟล์เน็ต นะครับ อัปเดตโปรไฟล์ ของเน็ตเนี่ย ตอนนี้เราจำเป็นจะต้องมีเน็ตในเครื่องก่อนนะฮะอาจจะใช้ Wi-Fi หรือเน็ตมือถืออะไรก็แล้วแต่นะฮะเอาให้แบบว่ามันมีเน็ตก่อนนะครับเฮ้ตรงนี้เห็นไหมฮะเขาก็จะบอกว่ามีเวอร์ชันใหม่มานะเห็นไหมฮะมีเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับสิงคโปร์ไทยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เซิร์ฟต่างๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับขั้นตอนการใช้งานตรงนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ตรงนี้เป็นภาษาไทยอยู่แล้วผมไม่อธิบายมากเนาะโอเคเซิร์ฟเนี่ยหลักๆก็จะมีถ้ามีคำว่า gaming ก็เอาไว้สำหรับเล่นเกมนะครับมีคำว่า YouTube ก็ไว้สำหรับดู YouTube SG ก็คือใช้งานทั่วไปนะครับอื่นๆก็เดี๋ยวเพื่อนไปอ่านนะเนาะมันเป็นภาษาไทยอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวผมก็ตกลงไปนะครับพอกดตกลงไปแล้วเนี่ยหน้าจอนี้จะค้างอยู่พักหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะทำการอัปเดตโปรไฟล์การอัปเดตไฟล์ตรงนี้แนะนำให้ทำทุกครั้งนะครับก่อนที่เราจะใช้งานนะครับเดี๋ยวทีนี้ ผมขอ ทดสอบให้เพื่อนดูก่อนนะขั้นแรกก่อนเลยเนี่ยผมจะต้องปิด Wi-Fi ผมไปก่อนนะครับเพื่อให้เห็นผลนะฮะตอนนี้ผมใช้เครือข่าย ของ True อยู่นะครับเปิดโชว์ให้ดูด้วยนะครับแพ็กเกจเน็ตเนี่ยเพิ่งสมัครไปนะครับ แมปแป๊บเมื่อตอนเที่ยงนี้เองนะฮะเที่ยง 47เนี่ยเห็นไหมฮะโปรผมเนี่ยแค่1เมกะไบต์เองนะครับ1เมกะไบต์เดี๋ยวมาทดสอบเน็ตกันดูวันนี้เอาแบบง่ายๆไม่ต้องโหลด ไม่ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันอะไรมานะครับ เพื่อนๆเข้ามาใน Google นะ แล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่าเช็คความเร็วเน็ตนะครับ ผมขอใช้ไอ้คำที่ผมพิมพ์ไปแล้วแล้วกันเพื่อความรวดเร็วนะครับ แล้วเราจะเจอเว็บนี้ fast.com นะครับ เราแตะเข้ามา ดูซิว่าเน็ตโปร1เมกของผมเนี่ย ตอนนี้มันความเร็วเท่าไหร่ มันก็ไม่น่าจะเกินเมกหรอกครับ เผลอๆอาจจะไม่ถึงนะฮะ เดี๋ยวรอดูที่มันหยุดนิ่งก่อน 930K โห920 ไม่ถึง 1 เมก เอาว่าตีปัดไปสัก 1 เมกแล้วกันนะครับ 1 เมก ทีนี้ วิธีการใช้งานนะ โอเค เรากลับมาที่แอปพลิเคชันนี้ของเรานะครับไอ้หน้านี้ผมปัดทิ้งเข้าไปเลยนะฮะ เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ตรงเนี้ย มีเซิร์ฟเวอร์เพียบเลย กดเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์เยอะแยะมากมายนะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูตรงส่วนของการตั้งค่าก่อนนะครับ เพราะการตั้งค่าตรงนี้สำคัญนะฮะ เผื่อใครที่แบบว่าอยากจะให้มันประหยัดแบตเตอรี่หรืออะไรเนี่ยก็มาติ๊กค่าตรงนี้เพิ่มได้นะ แต่โดยปกติเนี่ยหน้านี้อาจจะไม่ต้องเข้ามายุ่งก็ได้ ไอ้สิ่งที่ผมแนะนำให้มาติ๊กไว้ก็คืออาจจะเป็นเรื่องการหมดเวลาการเชื่อมต่อนะครับ ถ้ากลัวว่าแบบว่า เพิ่มมันเน็ตมันตัดนะฮะแล้วให้มันต่อเองเนี่ยเราจะต้องการให้มันต่อบ่อยแค่ไหนนะฮะก็สามารถเลือกไว้นะครับ ถ้าใครต้องการแบบต่อไปอย่างเรื่อยๆเลยนะขี้เกียจออกหน้าจอมาต่อเองก็อาจจะเลือกอันนี้ไว้ก็ได้นะฮะส่วนอื่นเนี่ยก็ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไร นะครับโอเคเรากลับมาที่ หน้าเดิมนะฮะโอเคเราก็กลับมาที่ตัวแท็บตัวนี้นะครับนี่นะฮะผมจะโชว์ให้ดูนะฮะ มีใครที่เกียจเลือกนะฮะเอาเป็น auto ก็ได้นะครับแล้วก็ลองไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ผมจะเลื่อนให้ดูนะฮะว่าแอปตัวนี้เขามีอะไรให้เราบ้างให้เราเลือกให้ตรงกับ ซิมนะฮะยี่ห้อซิมที่เราใช้อยู่นะฮะใครใช้ True ก็ใช้ ให้เลือกที่เป็นตัว True นะครับตรงนี้ All Pro ก็หมายถึงว่าจะมีโปรเน็ตหรือไม่มีโปรเน็ตนะครับได้หมดนะครับ SGAS นะฮะ ถ้าใครไม่ได้ใช้ ais ก็อย่าไปเลือก ais นะครับอันนี้มี dtac ด้วยนะฮะก็เลือกให้ตรงตามโปรเน็ตตรงค่ายมือถือที่เราใช้งานนะฮะจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับอันไหนใช้ไม่ได้หรือว่ารู้สึกว่ามันช้าก็เปลี่ยนไปใช้อันอื่นนะฮะ นะฮะอันนี้ก็จะมีบอกนะครับ True นะฮะ No Pro นะฮะก็คือไม่ได้สมัคร Pro อะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ais เนี่ยเห็นปะถ้าเน้นดู YouTube เพื่อนๆจะเริ่มเห็นแล้วอันเนี้ยถ้าเราเจอคำว่า YouTube ก็คือใครเน้นดู YouTube เนี่ยให้มา connect ไอตัวที่มันเป็น YouTube นะแล้วก็เลือกตามค่ายมือถือนะครับส่วนคนที่แบบจะเล่นเกมนะเห็นนะให้เลื่อนหาที่มันเป็น Gaming นะฮะ Gaming Gaming ถ้าเจอ Gaming ก็เอา Gaming ก่อนนะฮะแต่ว่าถ้าไม่เจอ Gaming ค่อยไปเอาเป็น auto หรืออะไรก็ว่าไปนะฮะแต่ถ้าเราเจออันที่แบบ มันน่าจะสอดคล้องกับการใช้งานเราอ่ะให้เลือกอันที่มันตรงๆไว้ก่อนนะครับนี่เห็นไหมฮะเยอะมากนะฮะตรงนี้ True นะ Gaming อยู่ข้างล่างโอเคไอตัว VIP นี่น่าจะเป็นอันที่แบบว่าต้องไปสมัคร เสียตังค์แรงเขาแต่ของเราเนี่ยเน้นของฟรีไปก่อน โอเค ของผมเนี่ย ผมไม่มีเวลาลองมาก ผมเอาอันแรกเลยแล้วกัน ABC True No Pro Auto นะ กดเพิ่ม แล้วกดปุ่มสีเขียวเนี่ยนะครับ เชื่อมต่อ ครั้งแรกเนี่ยมันจะขึ้นขออนุญาตก่อน เราดูนะครับว่ามันต่อเสร็จหรือยังนะครับ วิธีสังเกตนะครับ ถ้ามันต่อสำเร็จเนี่ยหนึ่ง ตรงนี้จะต้องเขียนว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ แล้วก็ดูได้ชัดกว่านี้ก็คือ แท็บบาร์ของ Android เห็นไหมฮะ ABC True No Pro Auto 01 นะครับ แล้วขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วทีนี้มาทดสอบความเร็วกันดูนะครับ เราก็กลับมาที่ไอ้เจ้าหน้าแรกของมันเนี่ยนะ โอเค ผมก็จะกดปุ่มนี้นะ ทดสอบความเร็วมาอีกรอบ โหโห ถึง 10อะเน็ต 10 11 โอ้โห ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ โหมันเกิน 1 เกิน 2 มาได้นี่ก็สุดยอดแล้วครับ ได้ 9.9 MB อะ จาก 1 เมกเองอะโอ้โห เพื่อนๆ มาได้แต่900 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ 900 กว่าเปอร์เซ็นต์ไหมเนี่ย 990% น่ะ สุดยอดมากนะครับ ก็เพื่อนๆลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ได้เรทเร็วกว่าเดิม 990% นะคะโอ้โห โคตรเจ๋งนะครับ ก็เนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ ช่วยมาคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ว่าเพื่อนๆใช้ เครือข่ายไหนนะครับ แล้วก็ใช้โปรเน็ตอะไรนะครับ แล้วเลือกใช้โปรไฟล์ไหนนะครับ เพราะว่าผมลองไม่ไหวจริงๆ โปรไฟล์มันเยอะมากนะครับ แล้วได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ก็มาแชร์ในคอมเมนต์กันไว้นะครับ มันจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ผ่านมาเจอได้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกกันเอาเองนะครับ ก็เหมือนที่ผมโชว์ของผมให้ดูนะครับ ว่าผมใช้เน็ต True เติมเงิน ความเร็วเน็ตแค่ 1 เมกเองนะครับเขาสมัครโปร 1 เมกไว้นะฮะสามารถมาได้ถึง 9.9 Mbps นะครับ ก็ 990 เท่าเนาะโอเคครับท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ Easy Android.